ตั้งแต่เล่นมายังไม่ได้ เอ็ม วี พี กับเขาเลย
ได้โอ้โห ต้องบอกว่าต้องเทพจริงๆ ด้วยความที่ว่าการย้อยของศูนย์มัน advanced
ว่า ใช่ ถ้าเกิดระดับไกลๆแล้วยิงเราต้องปรับจุดยิงไปที่สามคลิก แล้วก็ยิงจะตรงเป๊ะเลย
สามคลิกคือ
test มาแล้ว
สามคลิกคืออะไรปะ
เพื่อนเพื่อนเคยเรียนรอดอปะ
ยังไม่เคย
เพื่อนเคยปรับส่วนปืนปะ
ไม่เคย
แบบถ้าเกิดยิงแล้วมันเบี้ยวขวาให้ปรับคลิกมาอีกหนึ่งคลิกไปทางซ้ายมันก็จะตรง
โอ้
ไงเป็นไงเป็นไง
สมแล้วที่ไปเล่าเรียนมาจากกรม
คนเรียกว่าโดนฟาดด้วยพานท้ายบ่อยจะจำได้เนี่ย
<laughs> ชีวิตจะแสนจะโหดร้าย
รอบนี้เราเป็นแบบมือปืนดาวผักกาด
ดาวผักกาด ถ้าผัดเข้าเข้ากับไข่นี่อร่อยเลยนะ
เย่ เรา วิธีพ่อบ้านสินะให้ตายสิ
<laughs> น้ำมันผักกาดบ้าบอ โอเค พวกเราไปกันเถอะ let's go แงบ
ขอให้เจอคนดีๆ เปิดไมค์คุยกับเราด้วย
ใครสักคน คนคนนั้น
ต้องเป็นคนไทย
เจอต่างชาติก็ดีเหมือนกันนะ ฝึกภาษาอังกฤษไง
ต่างชาติก็ฮาเลยนะ
แต่ <laughs> ฝึกภาษาอังกฤษไง
มันจะฮานะครับ เอ้ยเอ้ย my friends
ทักทาย อาโรอาโรน
hello
เอ้ยนี่ใครเป็นคนโดด โอ้ ได้เป็นคนโดดเออตรงไหนดี
เออ
รอบนี้
ชินกิเบกาโด
Uh, Catch
เฮ้เอ๊ะ
<laughs>
เฮ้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 
เสีเสี
Fastly work.
สำเนียงแบบนี้
Mm, mm, mm.
เออ
สำเนียงแบบนี้
เออยังไงดีวะเออสำเนียงแบบนี้
ฮัลโหลฮัลโหล where you from นี่
เทียบแปนชัว
number four
นำนำนำโฟนำโฟอ่า
number four
where you from
where you from พระพยอม
เฮ้ยเรา
กระปอม
มึง ต้องออกเสียงแบบ where you from กระเดะกระแดะนิดนึงไหน test
I am from Kazakhstan.
ฮะ
ฮะ
What
From Kazakhstan.
อ๋อ
อ๋อนี่คือ
ที่ <laughs> ที่ไหนวะ ที่ไหน ที่ไหนวะ
แล้ว
ที่ไหนวะ
What's your name?
My name Sun Sun Sun
เยอรมนี
My name is my name is Berde.
Seven What the แค่ชื่อชื่อประเทศก็งงแล้วเจอชื่อมันเนี่ยกูงงกว่าเดิมอีก Where where
Name is
where you from
again again please my friend where you from
Again please It อะไรโดซอ Just a kind what the fuck
You number num number three what the fuck man
<laughs> กูกูนวัทีนะกู
อะไรก็กูตามมึงเนี่ยแหละ
ที่นี่ไม่เคยลงเลยว่ะเอาจริงนะตั้งแต่เล่นมา
จริงเฮ้ยมินิกัน
เสียงเสียงอะไรตุ๊ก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  เสียงเพื่อนเด้อ อาโจ โอโอนี่คือ เอ เค ใช่มิ
ฮัลโหลโจโจ
พร้อมแล้วเราพร้อมรบแล้ว
มันมีเสียงคนแถวเนี้ย มันอยู่ไหน
เฮ้ยโอ้มีคนมีคนบินมีคนบิน ได้ยินเสียงไหม
ยิงดิ
โอ้ยข้างบนข้างบนเห็นละ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
เอ้
ชิวชิวชิว
ย ตายกลางอากาศ
แตก
อ๋อ อยู่ไหนแล้ววะ
เอพี เก้าศูนย์ไหมสูสีว่ะ
<laughs> ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน
ตะโกนแตก
โอ้ใครยิง อืม โอ้ เออ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ
กระสุนหมด
อ๋ออีกตัวหนึ่งแตกไปแล้วโอ้โห
แตก เก้าศูนย์
บาดูบานี่คือสุดยอดขุมพลัง
ยังไงวะ
นี่คือสุดยอดสุดยอดแมงกะซอ
มันคือยานพาหนะที่ยานพาหนะที่ดีที่สุดของโลกใบนี้เว้ย
ลองลอง ใช่ใช่ใช่มันแรงมาก
มันขับ
แรงและเร็ว
มันขับได้กี่คนวะ
สองคนมั้งนี่มันมีให้นั่ง
เทส
เฮ้ยอ่ะลองขับไป
ไอ้บ้าเอ้ยไป
อะไรเดี๋ยวยังไม่ยังไม่ เราไปเราไปบวกกันดีกว่าฮะ โอ้ได้ยินเสียงไหม เสียงของความรวย
เย้ ไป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 
ได้ยินไหม
ไหนวะ
เสียงของความรวยมาแล้ว
ไหน
ไหนวะ อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังเอาไปแล้ว
บีบ
มันบินไปแล้ว ส่องก่อน
มันจะมีเด้อปกติตรงนี้จะเดือดมากเลย
ส่องก่อน <laughs> ปล่อยปล่อยกระเด็น
ทิ้งกูเฉย ขับยัง
โอ้ข้างล่างข้างล่างมี ข้างล่างมี เอ้ย
ยิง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 
โอ้โห
อย่า
ใจโลไม่ได้ช่วยอะไรเลย เออ เอาวับวับ
มันจะมีอีกมันจะมีอีกมันจะมีอีก
ใจโลไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เพื่อนไปสเกลดิ
ไปเลยไปเลยไปแล้วไปแล้ว
แต่เราช่วยเนี่ยใช้อยู่เนี่ย
cover cover เออ เฮ้ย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 มีคนมีคน
cover to cover go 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 เอ้ยมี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 
เฮ้ย อื
เพียบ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 
มโดดไปดิจิตัล เอ้ยโอ้ยลูกซองลูกซองเฮ้ยทำไมยิงมันไม่โดน เออเออก็ reload อยู่ reload อยู่
แตกแตก้แตก
เอ ย
มีกันไม่ช่วยเลยแตกแตก
เอ้ยโอ้โอ้
แตก แตก แตก
ใจเย็นเพื่อน
แตก
อ้า อ้า
แบบมันเดือดไปไหม มันเดือดไปนะบางที
เดือด เดือดสมใจไหมล่ะ เฮฟ
เฮ้ย
เฮฟ
เฮ้ย my friend
เฮฟ
ไอ้วันจูเฮียวโอ้โหเพื่อนเรา
หมด หมดความหวังนั่งน้ำตาลิ
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน นั่งรินกินแต่เหล้าขาว
มันหนีไปแล้วมั้ง
กริบเลยอะ
หนีไปแล้วเหรอ
ใช่โดนยิงน็อกไปเลยเดี๋ยวหนีเลย
พวกเราไปกันเถอะ ตอนนี้ไม่ปลอดภัย
เฮ้ยยังยิงอยู่ยังยิงอยู่ยังยิงอยู่
ก็ ยังยิงอยู่ยังยิงอยู่
กั้นหายใจได้ยิง
จุกจิก จุกจิก เนี่ยวะ มันยิงทีละเม็ด
นี่อีกนิด ลงอีกนิดลงอีกนิด เฮ้ยมันลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
โอ้มันลงมาลงมาแล้ว
ลงปะทะ
โอ้มันบินมันบินมันบิน มันโง่มันโง่มันโง่เออ เออเย
ไปไปไป่ไป
เป็นจุดยิงเป็นจุดยิง มียาบินมียาบินเอาไหม สักบินไหมโอ้อะไรอ่ะ เอ้ยมีพระราชาสลาม
เฮ้ยบิน
มีพระราชา
เฮ้ยเฮ้ย
ไปที่ฟาร์ม
เฮ้ยธรรมชาติจริง
เดี๋ยวขอระเบิดเลยแล้วกัน บึมบัม เออเออ
นี่ของท้อง
มีอะไรดีๆไหมเฮ้ยโอ้โดนยิงโดนยิง โอ้
โดนลบโดนลบโดนลบ
เฮ้ยปีนต้นไม้ได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยที่เดิมที่เดิมที่เดิม
เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันโง่มันโง่
ยิงดิยิงดิ
เอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ มันโง่มันโง่ จุกจิก มาแล้วมาแล้ว cover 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 me cover me โอ้แต่เลือดเหลือครึ่งหลอด
ข้างบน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 
มีข้างบนด้วยเหรออ๋อเจอแล้วเจอแล้ว เออข้างบนน็อกข้างบนน็อก
แตก ข้างล่างอะ
ข้างล่างไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวขอฮิวแป๊บนึง เลือดเหลือครึ่งครึ่งหลอด ข้างล่างไปไหนวะเสื้อดำดำ ตัวดำดำ
น้ำตัวหนึ่งยิงแล้ว
เอาไปไหนละเมื่อกี้มันเมื่อกี้หล่นตรงนี้นะ
เคลียร์เคลียร์
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงนั่นไง
อืมกูยิงโบลิ่ง โอ้ทำเป็นแบบจุกไปไกลๆไง
เรียบร้อยแตก
เรียบร้อย หมดเกิด
จีจีว่ะ
สองคู่หู
จีจีว่ะ
ขอดูหน่อยดิมีอะไรมั่ง โอ้พวกนี้ไปเอา airdrop มาดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มีเสียงปืนมีเสียงปืน
ใช่ได้ยิน ไหนวะ
ตรงไหนวะไม่เห็นวะ
เฮ้ย
เราเสียเปรียบหลัง
เฮ้ย อือหือ ไปวับวับวับโอ้โห skill อะไรกันนี่
เฮ้ย มานี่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 
มามาเอามาสังหาร
นั่น
นะ
จัดไป
เล็งยิง
เรียนออกจะพร้อมเล็ง
เออ
สวย
แต่กลางกาด
กระสุนล้วนๆเลย
มีอะไรนี่ <laughs> มีอะไรนี่ โอ้โอ้
เฮ้ยมีเสียงปืนมีเสียงปืนมีเสียงปืน
โอ้ โอ้ ย
มันยังไม่หมดอีกเหรอวะ
ดูเลือดดูเลือดซะก่อนสไนสไน
โอ้โหเหลือติ่ง
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ร่อนอยู่มันร่อนอยู่มันร่อนอยู่มันขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
สไนนะสไนนะ
โดนน็อก
ใช่เหรอโอ้
ทำไมไม่เห็นเห็นตัวบินเออยิงตัวบินตกมาแล้ว
ไหนวะมองไม่เห็นเลย จุดเดิมหรือเปล่า กินน้ำก่อน
บนเคลียร์
อยากได้สไนมันปะคิดว่าไง คิดว่าไงวะ
มันอยู่ไหนล่ะ มันอยู่ไหนล่ะ
ไม่รู้แต่เราต้องแบบไปเข้าไปใกล้มันนะ
เห็นปะล่ะ
รวยไงถ้าเราได้สไนมันคือเราแบบรวย บอกเลย
นี่ไงกูคิวไปหนึ่งแล้ว
เอ้ยมา
จริงดิ
ตามมา
จะไปยังดิ
ตามมาเลย
ไป
มาตรงนี้มาตรงโอ้โห
เจอแล้ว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 
ตรงไหนตรงไหน
บนหินบนหิน
อ๋อตรงหินนี้ตรงหินใกล้
บนหินบนหินบนหิน ล่วง
เอ้
ล่วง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 แล้วล่วงแล้ว
ย เดี๋ยวเดี๋ยวกินยากินยาบินไป กินยาบินไป
เพื่อนบินใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มีตรงนี้มีตัวหนึ่งตรงนี้มีอืมอืม
โอ้ตะขอไม่ถึง ตรงไหน
บอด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 
โอเคโอเค
ไปไปไป
ไม่มันเราก็จะไปจุดเดือดตรงนู้นไม่ใช่ตรงนี้มันเดือดกว่าวะ
<laughs> ยังไม่ได้ออกไปจากตรงนี้เลย โอ้โห
เพื่อนไปไหนแล้ววะ อ้าวบินไปแล้ว
ขึ้นไม่ได้ มันชันเกินไป
จบแล้ว ดูเราดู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 วิธีนินจาดูวิธีนินจา
เออมาแล้ว
ไม่ถึงว่ะ
ถึงแล้วถึงแล้วขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไม่ถึง
ไหนวะ มีอะไรน่าเล่น
นี่ไง คาเก้าแปด
โอ้ ดิจิตคา
เพื่อนคาว่ะ
เอาไหม
เราเล่น เอส เค เอส อยู่
โอเคเดี๋ยวรับมือเป็นแบบ
สั่งไว้ไปหลายศพแล้ว
sniper ระยะไกล ไปตรงไหนไปท่าเรือไปท่าเรือ
ได้เจ้าบอมเนี่ย ไม่ถึงเป้าเพื่อน
เอ้ย เมื่อกี้เห็นน้ำ ขอ กินสักหนึ่งคำ
ปืดเข้าไป
เราแบบพร้อมแล้วเราแบบพร้อมที่จะเป็นแชมป์แล้ว แต่ขอ scope แบบไกลๆดิ ขอจริงแบบเม็ดเดียวร่วง
โป่ง
เดี๋ยวใช้ skill นี่ไอ้ใช้ skill อันนี้ <laughs> คนที่ไหนนี่ ใช้ skill อันนี้
คนที่ไหนนายเนี่ยคนที่ไหนนี่
ใช้ skill heal ดีกว่าเผื่อแบบเผื่อล้มไงเผื่อล้มจะได้แบบชุบเลยอะไรเงี้ย
เอา
ว่าแต่เรือไม่มีแล้วเหรอ
ข้างบนเคลียร์
เรือเรือไม่มีคนแล้วเหรอ ไอ้เหลือยี่สิบคนเฮ้ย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 
อันโลนแล้ว
มีมีมี
หึหึ
เท่านี้เท่านี้เท่านี้มีประเด็น
ไหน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 
นี่นี่ยิงกันข้างหน้าเลย
ไม่เห็นมีเลย
ยิงกันข้างหน้ายิงกันข้างหน้า เจอแล้วเจอแล้วข้างหน้า
Marking target location.
โหยิงยากจัด โอ้โดน โอ้ตรงนู้นก็มี โอ้โหเกือบโดน อุ้ยเกือบโดน ไป บัตซี่กูไปไหนวะเนี่ย เอาละฮะตอนนี้ มาระยะประชิด อืมหลบอืมหลบโอ้โหเกือบ เฮ้ย อย่า อือหืออ่า อ่า
Is eliminated. Please pick up my respawn coin.
ไป
Thanks.
บาท ไอ้ ไอ้บาท